ครับในเรื่องของเอาเราสั้นๆว่าการยกการ์ดการตั้งการ์ดนะครับ เรา ทำด้วยกันร่วมกันทำนะครับ ทั้งภาครัฐเองนะครับภาคประชาชนเองนะครับ ก็อยากจะให้ เราได้ตั้งการ์ดอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับ แน่นอนแล้วครับการทำอะไรนานๆอาจจะมีการล้ากันบ้างนะครับการ์ดอาจจะตกลงมาบ้าง นะครับแต่ที่สำคัญก็คือนะครับทุกภาคส่วนเรานะครับที่จะต้อง ให้กำลังใจนะครับ
มีความเสี่ยงอย่างไรนะครับ ซึ่ง พบว่าความเสี่ยงที่จังหวัดเชียงใหม่จะเชื่อมโยงกับจังหวัด จุดนะครับทั้งสาธารณสุขปกครองทั้งเทศบาล
เชียงใหม่ นะครับแล้วแล้วแล้วก็ช่วงนี้เองนะครับเชียงใหม่นะครับเราบรรยากาศตอนนี้นะครับทุกอำเภอนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ดึงดูดในแต่ละอำเภอแตกต่างกันไปนะครับ
เรื่องของการสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนในการเข้าใช้บริการในสถานที่ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นในระดับพื้นที่เนี่ยระดับของสปกอำเภอศูนย์บริการ
ขอเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีความพร้อม ในการที่จะดูแล ด้านสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การ แพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่ง ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราถือว่า โดยข้อมูลทางการแพทย์แล้วเราไม่มีการแพร่ระบาดและไม่มีสัญญาณใดที่จะบอกว่าจะมีการแพร่ระบาด สิ่งที่ผ่านมานะครับเป็น เพียงแต่มีผู้ติดเชื้อนะครับเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และด้วยกระบวนการทางการแพทย์ทางสาธารณสุขนะครับเราก็สามารถ ตรวจพิสูจน์และก็ยืนยันในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ จากการติดเชื้อ สำหรับในสิ่งที่ พบว่ามีผู้ติดเชื้อห้ารายเดินทางมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับในขณะเดียวกัน นะครับกรณีที่มีผู้อ้างว่า ติดเชื้อจากจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปพบเชื้อที่จังหวัด อยุธยานะครับ ทีมแพทย์และทีมสาธารณสุขก็ได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบในพื้นที่และสามารถยืนยันว่า โอกาสหรือความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อในพื้นที่ของ อำเภอแม่อายนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับซึ่ง ข้อมูลจากการสอบสวนโรคตรงนี้เราก็ส่งให้ทาง อยุธยานะครับได้พิจารณานะครับในการที่จะ ดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับในกระบวนการที่เป็นความ เกี่ยวโยงกับ การแพร่ระบาดที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็เช่นกันนะครับ ในกระบวนการการตรวจสอบบุคคลตามไทม์ไลน์นะครับหรือกลุ่มเสี่ยงทั้งหลาย ทั้งคนเชียงใหม่เองหรือ ผู้ใช้แรงงานต่างด้าว ก็ มีข้อมูลที่ยืนยันได้ว่า ไม่ไม่ปรากฏ ผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผนวกกับ สิ่งที่ทางจังหวัดได้ดำเนินการนะครับเชิงบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการที่จะ ดูแลนะครับให้มีการปฏิบัติ ของสถานที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตนให้เป็นไปตามมาตรฐานของสบค นะครับก็ทำอย่างต่อเนื่อง นะครับมาโดยตลอด และโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับก็ได้มีการขอ ให้พวกเราทั้งหลายได้มีการยกระดับ สิ่งที่เป็น ข้อมูลยืนยันนะครับทางการแพทย์ สิ่งที่เป็นผลของการปฏิบัติงานของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงการปฏิบัติตนของพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่สามารถยืนยันได้ว่า เราเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับจากการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับเราก็จะยกระดับและทำอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้น กล้าพูดได้ว่ามาเชียงใหม่นะครับปลอดภัย นะครับไม่ความปลอดภัยจากความเสี่ยงทั้งหลายนะครับ
ค่ะสำหรับงานฤดูหนาวอะค่ะท่านคาดว่าจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันเยอะไหมคะ
ก็ ทุกปีนะครับก็มีมาเยอะแต่อย่างไรก็ตามปีนี้นะครับเราก็ได้แจ้งให้ทราบถึง การที่ต้องปฏิบัติตาม มาตรฐานของสบคนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการแพร่ระบาดนะครับ เรามีมาตรการต่างๆควบคู่กับการทำกิจกรรมนะครับการ ตัดกิจกรรมที่ ที่มันอาจจะนำไปซึ่งความเสี่ยงออกนะครับ ก็หวังว่าพี่น้อง นะครับก็จะ มามาร่วมงานได้อย่างปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องก็จะต้องมีการวางแผนสำหรับตัวเองนะครับเพราะว่าเราจะมีกระบวนการ ตรวจวัดคัดกรองที่แน่นอนท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มาด้วยนะครับถ้าถ้าไม่มีก็ท่านอาจเสียโอกาสในวันวันนั้นและต้องมาวันใหม่นะครับ ในส่วนของ พี่น้องแรงงานต่างด้าวก็เช่นกันนะครับ ท่านเองก็ต้องมีการรับรองนะครับจากนายจ้างหรือผู้ที่ท่านพำนักอยู่นะครับ ว่าในห้วงสิบห้าวันเราเผื่อให้อีกวันหนึ่งในห้วงปลอดภัยตามหลักการแพทย์สิบสี่วันเราให้เผื่อเพิ่มอีกวันหนึ่งว่าท่านไม่ได้ออกจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่ไปยังพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเสี่ยงที่ไหนนะครับ หรือถ้าท่านต้องการความมั่นใจมากกว่านั้นนะครับท่านไปใช้บริการ ทางการแพทย์นะครับซึ่งมีการตรวจเชิงลึกเอ้ยโทษตรวจเชิงรุกนะครับให้บริการ อยู่ ทุก โรงพยาบาลอย่างที่ได้ ได้ได้แจ้งให้ทราบนะครับหรือจุดบริการโดยรถโควิดพระราชทานนะครับที่ เปิดให้บริการตามจุดต่างๆนะครับ เรามีอยู่สองคันเราก็ ใช้รถ ตรวจโควิดพระราชทานสองคันนะครับมาใช้ประโยชน์ เพื่อการนี้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยประชาชนทั่วไปที่กังวลเองไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเงี้ยค่ะอยากจะไปตรวจโควิดอย่างเงี้ยสามารถตรวจได้ฟรีเลยไหมคะ
ตรวจได้ฟรีนะครับตรวจได้ฟรี นอกจากนั้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับทาง ทีมงานของท่านนายแพทย์สาธารณสุขเนี่ยก็ได้ทำแอปพลิเคชัน เชียงใหม่ชนะนะครับ ซี เอ็ม แล้วก็ แดช แล้วก็ ซี เอช เอ เอ็น เอ ท่านเข้าไปแล้วก็เอาข้อมูลของท่านใส่ไป ในระบบนี้ก็จะบอกว่าเออท่านมีความปลอดภัยท่านจำเป็นต้องพบแพทย์ด่วนอะไรมันก็จะตอบให้ซึ่งตรงนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะครับ นี่คือการดูแล สุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยทีมงานของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ค่ะสำหรับงานฤดูหนาวอะค่ะสมมุติว่าถ้ามันมีกรณีที่มีผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงงานฤดูหนาวตอนนี้ทางจังหวัดได้มีมาตรการในการเตรียมการรับมือกับอันนี้ไหมคะ
ตรงนี้เนี่ยเรามีการติดตามสถานการณ์เป็นรายวันอยู่แล้วนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเราก็จะต้อง ปรับ นะครับจำเป็นจะต้องปรับนะครับถ้าจำเป็นถ้าบอกว่ามันต้องเลิกก็ต้องเลิกนะครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับเราไม่อยากให้ความวิตกกังวลนะครับทำให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขนะครับขอเรียนว่าทีมทีมงานโรคติดต่อจังหวัดซึ่งทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับ โดยท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย มีการประมวลผลทุกวันนะครับเราอาจจะไม่ทราบนะครับแต่การทำงานของทีมงานเนี่ยก็ดูทุกวันดูข้อมูลดูอะไรทั้งหลาย นะครับเราจะไม่ให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนอย่างนี้ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ